ฝั่งนี้ด้วยค่ะฝั่งนี้ด้วยค่ะ หนึ่งสองสาม
ส่งเสียงกับไทยแคนครับ
เริ่มเลยเริ่มเลย
วู้
อ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราได้รางวัลอะไรบ้างเอ่ย
สวัสดีครับไทแคน
สวัสดีครับ
ก็
สวัสดีครับ
ค่ะได้รางวัลหนุ่มสาววัยใสแห่งปีค่ะ
ศิลปินหนุ่มหล่อหนึ่งเดียวแห่งโปวันวันมิวสิก
เป็นยังไงบ้างเอ่ยคะตอนที่ไปรับรางวัลเสียงกรี๊ดดังมากเลยเอาน้องแคทก่อน
เป็นไง
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมวันนี้
เพราะว่าอะไร
เพราะพี่ๆแฟนคนเดียวครับ
ก็ ดีใจมากๆที่ได้รางวัลนี้นะครับเป็นเกียรติมากๆเลยก็ต้องขอบคุณงาน KAZZ Award มากๆนะครับก็
คุณ
อ่าขอบคุณ ALIZ ทุกคนที่ช่วยโหวตให้นะครับผมวันนี้ก็
อวยพรเขาหน่อยฮะแคสแมกซีนฮะครบรอบสิบเจ็ดปี
ครับ
สนุกมากๆเลยครับ
ครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากขอบคุณแคสนะครับที่
ครับผมก็เช่นกันครับก็ขอขอบคุณ ALIZ แล้วก็แฟนๆทุกคนที่ support เราเอ่อภายในงานนี้แล้วก็ในข้างนอกด้วยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
มอบโอกาสนี้ให้ผมครับที่ได้มาโชว์ที่นี่ก็ happy มากๆสนุกมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับและที่สำคัญนะครับปีนี้เป็นปีที่สิบเจ็ด แล้วนะครับของแคสก็ขอให้อ่า
ค่ะก็ ต้องขอบคุณ
Happy Anniversary นะครับแล้วขอให้อยู่ด้วยกันไปอีกหลายๆร้อยปีเลยครับ
ฟออายทุกๆคนค่ะ แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ช่วยโหวต รางวัลนี้มาเพราะว่านี่ก็ถือเป็นรางวัลเดี่ยวครั้งแรกของเราที่เรา
ครับขอบคุณนะไทยแคน ขอบคุณครับขอบคุณฮะเจอกันครับ
ได้โดยที่แบบว่า โพยไม่ได้มาด้วยก็รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ
เอาละครับทุกท่านครับเข้าสู่การประกาศรางวัล
ค่ะเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆขึ้นเวทีพูดคนเดียวเหงาว่าเออ
ในช่วงที่สามแล้วนะครับและช่วงนี้จะเป็นรางวัลหนุ่มสาวปังแห่งปีสองพันยี่สิบสองครับ
ก็ขอบคุณ แฟนๆทุกๆคนเลยค่ะที่แบบว่าโหวตให้กันคือแบบ
โดยเราจะมาเริ่มจากฝ่ายหญิงก่อนนะครับ
ก็นั่นแหละค่ะทุกคน
สาวปังแห่งปีสองพันยี่สิบสอง
รักนะคะ
คนที่หนึ่งได้แก่
เวลามีชื่อเข้าชิงอะไรเนี่ยต้องมีโฟอีฟต้องมี ATLAS
ยินดีด้วย
อะไรนะครับ
รู้สึกยังไงที่เวลามีชื่อเข้าชิงอ่ะมีโฟร์อีฟมี
กับคุณฟ้า ยงมณีงามเกษมครับ
แอตลาสตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับที่เหมือนเราไปด้วยกันเป็นครอบครัวหนึ่งครับ
วันนี้ติดภารกิจนะครับเป็นคลิปที่ส่งมานะครับ
แล้วก็รู้สึก
เชิญเลยครับ
เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าพี่ๆโฟร์อีฟก็เก่งกันมากๆครับผมก็พอมีชื่อ ATLAS ที่ได้ตามพี่ๆโฟร์อีฟเข้าไปได้ก็ดีใจมากๆแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆให้ตามพี่ๆให้ทันครับผม
โอ้ ค่ะ <laughs> ค่ะก็
เป็นไอดอลของน้องๆ
จริงๆก็ต้องขอบคุณค่ะที่ที่ทุกคนเห็นถึงศักยภาพแล้วก็เห็นถึงพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะใช่
จริงๆเหมือนเราเนี่ยตอนนี้คือเราไม่ได้แค่แบบว่ารางวัลแบบดนตรีอย่างเดียวด้วยเนอะมันเป็นเหมือนเรื่องอื่นๆอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกยังไงที่แบบเหมือนเราทั้งสี่คนจะมีอิทธิพล
อ่ะ
กับเด็กๆด้วย
อืม
โอ้คำถามยากไป
ค่ะเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะจริงๆมันก็เหมือน แต่ละคนมีโอกาสที่จะเข้ามาค่ะแล้วก็
ฟ้ายงมณีครับ
เหมือนช่วงเวลาอันนี้มันคือช่วงเวลาที่แบบเราได้รับมาแล้วก็เชื่อว่า
ไปต่อกันเลยนะครับกับรางวัลสาวปังแห่งปีคนที่สองได้แก่
รุ่นต่อๆไปในปีหน้าทุกคนที่มาได้รับรางวัลนี้ก็จะเหมาะสมเช่นกันค่ะก็นั่นแหละค่ะน้องๆหนูๆที่มีเราเป็นไอดอลหรือว่ามีความฝันก็สู้ๆนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณ จีน่ายีนาซาลา
สักวันต้องถึงโอกาสของน้องนะคะ ค่ะ
อย่างของมิวออน วันนี้ถือว่าพิเศษนะว่าทุกทีเราติดเรียนตลอดเลยเออวันนี้ถือเป็นวาระพิเศษเพราะว่าทุกทีเราติดเรียนตลอดเลยอ่ายังไงบ้างยังไงบ้าง
อ๋อครับผม ครับผมก็ก็ ก็ดีใจมากครับที่ได้มาในวันนี้แล้วก็ไม่ได้ติดภารกิจอื่นนะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆครับผมก็ ครับผม
เพราะว่าตั้งใจมาเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ตั้งใจมาเลยวันนี้ครับ
เพราะปีที่แล้วมิววันก็ไม่ได้มามิววันติดภารกิจปีที่แล้วเลยไม่ได้มา
ติดภารกิจชื่อว่าโควิด
เพราะว่าอย่างแท้ที่คือมากับปีปีที่แล้วมากับ ATLAS แล้ว
รอบนี้เป็นรอบที่สองครับผม รอบแรกก็มาชิงรางวัล Trending Artist Award ครับผมก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากๆแล้วแต่พอรอบนี้มาคนเดียวก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าใหญ่เลยครับ
ก็ยังโชคดีที่วันนี้มิวอ้นไม่ติดภารกิจนะ
ใช่ไม่นั้นเหงาแน่นอนครับมาคนเดียวครับผม
ฝากผลงานของพวกเราดีกว่าค่ะเอาโฟอีฟก่อน
ค่ะ ฝากเพลงนะคะ พูดไปก็ Life Boy ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ แล้วก็ผลงานอื่นๆ สามารถเข้าไปทุกช่องทางโซเชียลมีเดียแล้ว search ว่าโฟอีฟค่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพลงล่าสุดของเรารักกันวันเดียว One Day นะครับ ทางทุก streaming platform แล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็เราจะปล่อยอะไรต่อมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยกับก้อยอรัชพร
challenge challenge challenge
อ๋อเต้น challenge
เอา challenge พี่
อ๋อโอเค
เชิญเลย
ค่ะฝาก challenge นะคะ พูดไปก็ Life Boy challenge ด้วย เดี๋ยวแจกไปส่งนะคะ
แล้วก็ challenge ของ ATLAS ด้วยนะครับผมรักกันวันเดียวนะครับ สามารถไปเล่นบน TikTok ก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับผม
เย้
ยินดีด้วยนะครับ